นานแล้ว นี่ จากใจเด็กเกรียนเป็นยังไงล่ะ เกรียนกันมาก
ก็ทุกครั้งที่เหงาจะมีน้ำตา ก็ทุกครั้งที่ฟ้ากลายเป็นสีเทา ในคืนที่หนาวฉันยังอบอุ่นหัวใจ ก็ในวันที่ฉันมีเธอช่วยแชร์ ในวันที่แพ้มีมือที่ยื่นมา ในคืนที่ล้า มีเธอประคองกอดไว้
พี่พี่แนะนำตัวเอง
หลงทางไป ก็ไม่กลัวมีเรา
อาจารย์เล็กอาจารย์เล็ก
โลกนี้ที่ดูเหมือนว่างเปล่า ก็เปลี่ยนไปเหมือนของขวัญจากฟ้า ยิ่งใหญ่ จากนี้ ใจจะมีแค่เธอ เสียงหัวใจตะโกนว่าเธอคนที่เฝ้ารอ อ้อมแขนคล้องได้เพียงแค่เธอคนนี้พอ แม้หนทางจะไกล แค่สองคนหนึ่งใจ ไม่มีทิ้งกัน
เดินข้ามถนนที่อยู่ด้วยกัน เวลาเท่านั้นที่เธอชิดใกล้ กุมมือกันไว้ ในวันที่เราอ่อนแอ ไม่รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร รู้แค่ว่าเธอ แค่รักเธอรักไม่มีข้อแม้ แค่เธอตลอดไป
คอฟฟี่นี่ดังมากเลยนะเราใช้ดู
หลงทางไป ก็ไม่กลัวมีเรา โลกนี้ที่ดูเหมือนว่างเปล่า ก็เปลี่ยนไปจากที่หาอยู่นาน ก็เข้าใจ
เออ จบไป โอเคจบแล้วค่ะตบมือด้วย จบแบบ hardcore มาก อ่าต่อไปกลุ่มไวรัสไวรัส กลุ่มไวรัสมาดูกันว่าเป็นยังไงทีมไวรัส
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
อ่า อย่าลืมกันนะ
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราทำไมจะน้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใจที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ลอยลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราทำไมจะน้อยลงจริงไหมแค่มี
อ่าจบไปอีกแล้วสำหรับกลุ่มไวรัส ขอเสียงปรบมือด้วย ยูคาลิสและและอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ กลุ่มภาษาไทย save อยู่เหรอ อ๋อ โอเค อ่าต่อไป กลุ่มรองสุดท้าย Memory Together
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
จุดเริ่มต้น
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
จะเรียนคะ
ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
เออแอปจริงด้วยอ่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่ จับแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราทำไมจะน้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใจที่สุดแล้ว
เลิศมาก อันนี้เขาเล่นเกมอะไรกันนะ ต้องเดาว่าเป็นใครเหรอ
ไม่มีที่เรียก ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราทำไมจะน้อยลงจริงไหม
จบแล้วตบมือ เหลือกลุ่มสุดท้าย สักซีดหนึ่ง
พี่เอข้ามไปหนึ่งกลุ่มมาเซมาซาลาตี
ค่ะ อ๋อเหรอ
มาเซลาติ
เอามาเซราติ แล้วลงมาข้างล่าง แล้วเรามาเซราติก่อน มาเซราติ โอเค มาแล้ว Welcome ไฮโซมาก ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน โอ้โห เพลงนี้พี่ชอบมากเลย
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วัน
เพลงวันเดือนปีลูก
ดูดูดูเธอ
ค่ายคอมพิวเตอร์
เธอก็ไม่มาเธอสายก็ไม่มี
ความประทับใจที่เกิดขึ้นในค่ายแห่งความสุขที่นี้
ว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่มีเธอ
ประทับใจตั้งแต่แรกพบค่ะอาจจะอาค่ะ
ที่เธอจะย้อน
แม้จะให้ทำอะไรที่อายไปบ้างก็ตาม
ของเรา
ประทับใจการต้อนรับที่อบอุ่น
วันที่ฉันเจอเธอวันที่
ประทับใจพี่ๆทุกคนที่อยู่ข้างๆพวกเราเสมอมา ประทับใจผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรางคณาธรรมลิขิตที่จัดค่ายดีๆแบบนี้ขึ้นมา ทำให้พวกเราทุกคนได้มาพบกัน
ไม่รู้ อีก
ประทับใจกิจกรรมดีๆที่ทำให้เรามีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มากขึ้น
พันล้าน
ประทับใจที่ค่ายที่เป็นกันเอง
ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ประทับใจ การทำงานที่เห็นว่าพวกเราสำคัญเสมอมา ประทับใจอาหารที่แม้จะอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็ตาม โอเค ประทับใจกิจกรรมดีๆที่ทำให้เราอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ประทับใจกิจกรรมดีๆที่ทำให้พวกเรารักกันมากขึ้น
ก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลอยมีนาก็ยังเลื่อนลอย
เข้าใจกันมากขึ้น
เมษาก็ร้อนรน
และสุดท้ายทุกๆความทรงจำที่พวกเราร่วมกันสร้างขึ้นมาจะไม่มีวันลืม ขอขอบคุณผู้ร่วมสรรสร้างความทรงจำดีๆเหล่านี้ขึ้นมาสมาชิกกลุ่มมันและขอบคุณทุกความประทับใจที่ทำให้พวกเราทำขึ้นมา ขอบคุณมาก goodbye พี่อ่านไม่ทันลูก โอเค อ่ะ กลุ่มสุดท้ายจริงๆ Succeed ภาษาไทยหนึ่ง สุดท้ายแล้วลูกป้า Special Day for Computer Camp
ไม่รู้ว่าเธอ
It's alright
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
จุดเริ่มต้น
ของเรานั้นเป็นอย่างไร
ทำตามที่นี่
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่
ใครรู้ยกมือขึ้น
เท่าวันที่เราได้เจอ
มองอะไรกัน
ได้อยู่ใกล้กัน
มองทำไม
ให้เธอ
ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเงียบ ใส่เถอะ อุ๊ย ใครแอบชอบคนนี้อยู่หรือเปล่า รหัสภาพคือหนึ่งศูนย์ศูนย์ เออ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขณะเปิดพิธี ทั้งหมดแถวตรง จะได้ไปไหมคะ เร็วกันหน่อยค่ะ ร้อนแล้วเร็วๆ เร็วสิ ทุกคนดูตั้งใจ ฮ่าฮ่าฮ่า
ปล่อยใจให้ลอย
หรือจะมีเรื่องหา โอ้น่าหาเรื่องมากจริง กินกันยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆ จัดเต็มทุกงานนะป๊าปี
ถ้าเรา
โปรดอยู่ในความสงบ
ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอ
ซึ้งกันอีกแล้ว
สักวัน ให้เธอ
โอ้ย ร้อนจริงเลย ดูเป็นปลื้ม ซักซีดห่วยขั้นเทพ
ยินดีที่ไม่
กำกับการแสดงโดยทีมซักซีด ภาษาไทย นักแสดงสมาชิกค่ายทุกคน พี่ก้างพี่นัทพี่ตั้มพี่เป้พี่กิวพี่บอลพี่ก้าวพี่บลูพี่เอ๋ยพี่โรสพี่เอ็มพี่เก่งพี่รักอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเพลงประกอบภาพยนตร์ยินดีที่ไม่รู้จัก ยี่สิบห้า hour สถานที่ถ่ายทำสำนักคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยบูรพาชลบุรี ยินดีที่ไม่รู้จักทุกคนค่ะ จบแล้ว หมดแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ่า ทีนี้ ส่งตัวแทน ส่งตัวแทน กลุ่มหนึ่งส่งตัวแทนมาหนึ่งคน ที่จะให้เอาประชุมกันในกลุ่มก่อนว่าเราจะโหวตกลุ่มไหน จะโหวตกลุ่มไหน จะโหวตกลุ่มไหน มันจะมีเครื่องที่เปิดหน้า OneNote ไว้อยู่แล้ว เปิดหน้าหน้าต่าง OneNote ไว้อยู่แล้ว อย่างเช่นเครื่องนี้ จะมีเครื่องสองตามนี้ป่ะพี่วาวสองสี่หกสิบหกสิบแปดยี่สิบสี่สิบสามสิบสามสิบสองตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มกรุณา มาตามเครื่อง ตาม number แบบนี้นะคะ ฮะ เครื่องสองไม่ขึ้น พี่วาวเครื่องเครื่องนี้ เครื่องนี้กด พี่เขาเปิดไปแล้วนี่
แอบมีใครกดโหวตไปแล้วป่ะเอ
ยังยังไม่ได้ start session เลย ทีนี้ทุกคนดูจากจากกลุ่มที่ตกลงกันแล้วว่าเราจะโหวตกลุ่มไหนห้ามโหวตกลุ่มตัวเอง ถ้าใครจะโหวตกลุ่ม Invisible ก็กด A Succeed B ตามนี้เลยถึง I เดี๋ยวพี่จะปล่อยโหวตแต่ว่าตัวแทนกลุ่มตัวแทนกลุ่มมาตามมาตามเครื่อง number นี้ยังศูนย์สองศูนย์สองอยู่นี่ค่ะศูนย์สี่อ่ะ Succeed Succeed ใช้เครื่องเครื่องไหนเครื่องนู้นแทนใช่ปะ